Sakura Art Space
สวัสดีค่ะ น้องๆ คนไหนอยากเซอร์ไพรส์คุณพ่อแต่ยังคิดไม่ออกบ้างเอ่ย วันนี้พี่ก็มีไอเดียน่ารักน่ารักมาเพิ่มความ create ของการ์ด มาสร้างความทรงจำดีๆให้กับคุณพ่อกันนะคะ พี่เอื้อมจะใช้สองมือของเรานี่แหละเป็นพระเอกของการ์ดชิ้นนี้เลยนะคะ แล้วอุปกรณ์อื่นๆก็จะมีกระดาษสี กรรไกร กาวแป้งข้าวโพดฟูเอกินะ แล้วก็มีสีเมจิกOcean ดินสอ ถ้าอุปกรณ์ของน้องพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะ พี่เอื้อมก็ จะใช้กระดาษสีเหลือง แล้วก็ทาบมือของเราลงไปได้เลย ใช้ดินสอร่าง ตามนิ้วมือของเราได้เลยนะคะ
วาดรูประบายสีกัน
พอเสร็จแล้วนะ ก็ พับครึ่งของกระดาษได้เลยค่ะ
ซากุระสร้างสรรค์สวยงาม
ขั้นตอนต่อมาให้น้องๆตัดกระดาษตามดินสอที่ร่างไว้นะ โดยเว้นส่วนของข้างมือตรงนี้เอาไว้นะคะ เพื่อจะได้เปิดปิดการ์ดได้ง่ายนะ พอเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของการ์ดเราก็จะเป็นแบบนี้เลย ต่อมาเราจะมาเริ่มทำหน้าปกของการ์ดกันนะ พี่เอื้อมจะใช้สีเมจิกOcean ตกแต่ง หน้าปกตรงนี้นะคะ น้องๆสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ
อารมณ์สุขสันต์พระอาทิตย์ยิ้มแก้มแดงทุกวันซากุระสร้างสรรค์สวยงามซากุระสร้างสรรค์สวยงามลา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 สีน้ำและสีโปสเตอร์สีอะคริลิก
พอหน้าปกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำด้านในกันนะ ด้านในตรงนี้พี่เอื้อมจะทำ pop-up ขึ้นมาเป็นรูปหัวใจนะคะ เริ่มจากเราก็วาดรูปหัวใจกันก่อนเลย หรือว่าน้องๆจะใช้กระดาษหลายๆสีก็ได้นะ เสร็จแล้วก็ตัดตามที่เราร่างไว้ได้เลยนะคะ พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำตัว pop-up ด้านหลังกันนะ น้องๆตัดกระดาษออกมาเป็นเส้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆพับนะ
เขียนแท่งใหญ่ๆ
สลับกันไปมานะคะ กระดาษอันนี้พี่เริ่มจะใช้กระดาษสีแคมแพบนะคะ ที่แข็งหน่อย ไม่ใช่กระดาษ เอ สี่ ธรรมดาทั่วไปนะ ต่อมาเราก็จะใช้กาฟูเอกิเนี่ย ติดกระดาษที่เราเพิ่งพับเมื่อกี้นะคะ
พระอาทิตย์ยิ้มแก้มแดงทุกวัน
แล้วก็เอาหัวใจอันนี้ติดเข้าไปกับกระดาษเลย
สร้างสรรค์สวยงาม
ก็จะได้ออกมาเป็น pop-up แบบนี้นะคะ น้องๆสามารถทำได้กี่อันก็ได้ตามใจชอบน้องๆเลยนะ ถ้าอยากได้ให้มันต่ำลงไปหน่อยน้องๆก็ พับนิดเดียวพอนะคะ
ซากุระสร้างสรรค์
แล้วก็เอากรรไกรตัดออกได้เลย
สร้างสรรค์สวยงามซากุระสร้างสรรค์
อันนี้พี่เริ่มจะใช้หัวใจสีม่วงบ้าง เมื่อกี้พี่เริ่มทำสองอันเป็นสูงกับต่ำนะคะ น้องๆจะเห็นได้ว่ามันไม่เท่ากันตรงนี้นะ นี่นะคะ พอเสร็จออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย ต่อมาพี่เอื้อมก็จะมาเขียนความในใจให้คุณพ่อกันนะ หรือว่าถ้าน้องๆมีรูปก็สามารถเอารูปมาแปะได้เลยนะคะ
เด็กดีไม่ดื้อมาระบายสีกัน ระบายสีง่ายๆสีชอกสดใสสร้างอารมณ์สุขสันต์พระอาทิตย์ยิ้มแก้มแดงทุกวันซากุระสร้างสรรค์สวยงามซากุระสร้างสรรค์สวยงามลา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 สีน้ำและสีโปสเตอร์สีอะคริลิก
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การ์ดวันพ่อของพี่เอื้อม น้องๆสามารถทำตามแล้วก็เอาไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อในวันพ่อได้เลยนะคะ วันนี้พี่เอื้อมขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สร้างสรรค์สวยงามลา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